ไหน
โมจิเดี๋ยวปล่อยปลาลุงนงถ่ายคลิปให้หน่อย
อ้าวปล่อยปลาไปเปิดแล้ว
เปิดละ
อ้าวช่วยกันปล่อยปลาโมจิช่วยลุงยนต์ปล่อยปลาเลย ปลาเยอะแยะ
ปล่อยปลา 3 ถุงเดี๋ยวก่อนแกะก่อนนะ
ทำหัวสี่ถุง
แกะก่อน4 ถุง
อันนี้เป็นการปล่อยปลา ในรอบปี 67
ตายไปเลย
โอ้ยไม่มันยากงี้วะ
ปีหน้าก็จะได้มาปิ้งย่างกันแล้วปลาบึกตอนนี้ก็ตัวเท่าแขน
อ๋อนี่ไง ดึงขึ้น ปล่อยปลาเพียนะครับโมจิมาปล่อยแล้วมาจับเร็วมาจับแล้วปล่อยเร็วเอายก
อันนี้ปลาเพีย เมษานี่มาลาบปลาเพียได้เลยไปแล้ว1
โอ้
ถุง
โอ้
ประมาณ100 ตัว
อยู่ที่เดิมอ่ะ
โอ้ ย
เดี๋ยวสักครู่ก็ไป ตอนนี้ ยังงงๆอยู่ว่าจะไปไหนดี
ยัง ไปยัง
อ้าวต่อไปปลาบึก
อันนี้ปลาบึก
ปลาบึกอีก1 ถุง
อย่าจับมัน
จับไม่ได้เดี๋ยวมันกัดมือ
กัดไม่ ฟันแหลม
เดี๋ยวมันจะกัดไม่ปล่อย
ได้ปลาฉลามหรือเปล่า
นี่ปลาฉลาม1 ถุง
นี่ปลาบึกนี่ นี่เห็นเปล่า
โอ้ปลาบึกครับปลาบึก
ปลาบึกเอายกยก
ปลาบึกตัวเบ้อเร่อเลยยกเลย
นี่นี่
อ้าวอันนี้ก็ปล่อยปลาบึกไปแล้ว
ไปยังเมื่อกี้ปล่อยมันไปลูกปล่อยมันไป
1 ถุง ไปเลย bye bye โมจิ bye bye ปลาบึก
บายบาย
bye bye ก่อน bye bye
บายปลาบึก
ไปไหวในน้ำจัด
ปันใหญ่ปันสูง โตไวๆ
ไปบัว
ไวๆนะ
ว่ายไปแล้วตอนนี้
นี่ปลาบ้า
อันนี้ปลาบ้าปลาบ้าอีก1 ถุง
ปลาบ้า
มาดูนี่
ปลาผีบ้า
ปลาผีบ้า
โอ้ย
ไปละปลาผีบ้าอีก1 ถุง
นี่โมจิ
หลายร้อยตัวปลาผีบ้านี้จะเยอะหน่อย
นี่
เพราะว่าอร่อยอร่อยอร่อย
นี่ ปลาผีบ้ายกแล้วนะ
อย่างนี้ใส่ลูก อ๋อหนังมา
โอ้โหนี่
จับ
ไปนี่
ไปละไปละปลาผีบ้าไปละ
ไปแล้วโอ้โห
ปลาผีบ้า
เขาว่าลาบก้อยอร่อย
อุ้ยอยู่นี่นี่ตัวนึง
ดี
ปล่อย
อันนี้เนื้อแน่น
ปลาผีบ้า
ปลาผีบ้า
ตอนหนูไปโรงเรียนเจอผีบ้า
ปลานี่มันกินอย่างปลาบ้านี่
เหมือนกันประเภท
แล้วปลาเพี้ยเหรอ
เนี่ยกะกินนั้นพวกพัก
ปลาเพี้ยมันกินนี่เหรอ
พวกไม้เนี่ยกะ
ปลาบึกอีกหนึ่งถุง
อ้าวปลาบึกอีกหนึ่งถุง อันนี้สำหรับ ชอบตกปลาโดยเฉพาะ ปีหน้ามาตกได้เลยปลาบึก2 ถุง ไปแล้ว ตัวเบลอเบล่าแล้ว
หมด
หมดแล้วหมดเลย นักตกปลาเตรียมตัว
ปิดคลิป
ตุ๊กแก
ปิดคลิป